วันนี้บ้านเราฝนตกทุกคนเหอ ป่าอื่นพันปรือกันบ้าง ฝนตกไหมอะ และหัวเช้าแดดร้อนแค่ตาย พอหวันบ่ายฝนตก อ้าย แล้วตกทั้งที ตกเดี๋ยวใจก็หยุดแล้ว เบอตกทีน้ำยังไม่ครึ่งวัง พอฝนแล้งก็ตระเวนหาไอ้ไหรกินกัน นึกอยากกินส้มตำแซ่บๆ นี่ทุกคนเหอ ต้องเจ้านี้เลย ส้มตำยายนาง อยู่ตรงข้ามโรงเรียนต้านุ่นเหนือคลองนี่ เฮ้ แล้วกินหรอยนี่เตอเหอ เขาขายปลาดุกย่าง ไก่ย่าง แล้วก็หมูย่างกัน แล้วปลาดุกย่างตัว 50 บาท ตัวใหญ่นู่น เราไม่รู้เลย เวลาเราตำกินเองไม่ใช่หรอยเหมือนเขาตำนี่ ถึงส้มตำยายนามีปลาร้าเป็นตอนๆ กัน เราเคยกินปลาร้าไอ้ที่มันตัวเล็กๆ กันกินหรอยนู่นทุกคนเหอ เราชอบกินส้มตำปลาร้าแต่ไม่ชอบใส่ปู ถึงส้มตำแกครก 40 เองได้กะลุย ถ้าผ่านมาทางท่านุ่นอย่าลืมมาแวะซื้อไปลองกินแล เดี๋ยววันนี้เราอีกินส้มตำลดความอ้วน <laughs> ว่าอีซื้อหมูย่างกับไก่ย่างกัน แต่ว่ายังไม่สุกที เลยได้ส้มตำมาหนึ่งถุง แล้วก็ปลาดุกอีกหนึ่งตัว ที่จริงเขาให้ผักกันทุกคนเหอ แต่ว่าเราไม่เอานี่ เดี๋ยวเราอีกินส้มตำกับสะตอ พอถึงเลินก็แขบจัดเลยนี่เหนื่อยแล้ว นี่โรยลูกตอลงไปปันนี้เลย ถึงเราชอบกินส้มตำกับข้าวสวยกินหรอยเตอเหอ กินส้มตำกับข้าวนั้น ไอจาลังกามันหรอยจังฮู้เลย หอมปลาร้าอย่างแรง ถึงปลาดุกของเขาก็หมักกินหรอย ปลาดุกหนึ่งตัวเรากินคนเดียวใช่พอนี่ <laughs> แลเนื้อมันตาน่ากินอย่างแรง ถึงคำนี้จัดไปส้มตำกับปลาดุกหรอยๆ ทุกคนเหอ เดี๋ยวเติมข้าวอีกจานหนึ่งเลย ส้มตำแก 40 บาทได้ลอกอกะลุย บางเจ้า 50 บาทนับเส้นลอกอได้นี่ ที่จริงเราชอบกินแบบเผ็ดๆ นั้น แต่เอ็นดูสามีนางใช่กินเผ็ดแรง เลยสั่งแบบเผ็ดกลางๆ พอ นี่ถึงเขามีน้ำจิ้มมาให้กัน น้ำจิ้มแจ่วของเขาก็หรอย ว่าอีกินส้มตำลดความอ้วนสักหิด หรอยพันนี้ต้องเติมข้าวสักจานเลย นี่ ถึงส้มตำเวลากินไม่หมดนั้นเราชอบเอาใส่กุบแล้วก็แช่ตู้เย็น พอกินอีกวันกินหรอยนู้ทุกคนเหอ กินหรอยนาน พอกินส้มตำเสร็จก็ได้เวลาขี่รถเวน เดี๋ยวเราอีพาไปเก็บผักโขม เป็นผักโขมที่ขึ้นเองนั้น แล้วมันขึ้นเป็นดงเลยนี่ทุกคนเหอ ยอดหามๆ เดี๋ยวเราอีพาไปเก็บที่สวนเพื่อน ใช่สวนเอง แต่ก็สวนเพื่อนเราเองนั่นแหละทุกคนเหอ ฝนตกใหม่ๆ พันนี้ใบไม้ใบหญ้าเขียวน่าแลนี่ พอได้สดชื่น นี่ ถึงตรงนี้มันทั้งเพเลยดงผักโขม อีทำแกงเลียงผัดกับไข่ หรือว่าเอาไปลวกเทะก็หรอย ถึงเราว่าอีเก็บไปลวกเทะแล้วก็ทำน้ำจุ๊บ แล้วก็นึ่งปลา หรือว่าทำหมูทอดดีทุกคนเหอ นี่แลตายอดอ่อนๆ มันทั้งเพ ถึงที่ต้นเป็นดอกสีขาวนั่นต้นผักเสี้ยน ใช่ไหมอ่ะ ใช่แหละ มีต้นผักเสี้ยนกันดอกขาวๆ อันนู่แลตาผักโขมเต็มท้องเลย เคยกินไหมอ่ะ ชอบเอาไปทำเมนูไอ้ไหรกันบ้าง นี่ยอดหามๆ เดี๋ยวเราอีเก็บไปสักกำหนุยๆ พอ พอเห็นยอดหนูก็หาม ยอดนี้ก็หาม เก็บเพลินเลยนี่ แต่บางใบใต้ใบมันเป็นราสีขาวๆ อัน เดี๋ยวค่อยไปเลือกแล้วเด็ดออก อ้าย พอกินเอมๆ แล้วมาก้มเด็ดพันนี้หยับอีเจ็บพุงเด้ อ้าย ก้มนานๆ หายใจไม่ออกนี่ทุกคนเหอ ผลของการกินมากแรง แล้วเบอกินหิดแรงมันไม่เอมนี่ <laughs> เตอว่าเราอีพอไหมอะ กินส้มตำกับข้าวสองโคม แล้วก็ปลาดุกหนึ่งตัวนั้น อ้าย พอแลงๆ ก็เปรี้ยวปากอยากกินของหวาน น่าว่าหัวค่ำสักเดี๋ยวต้องออกไปหานมหวานกินสักถุงสองถุงทุกคนเหอ ไปๆ พอแล้ว เอาหิดเดียวพอนี่ หลบเลินดีหว่า เอาไปทีต้มที่สัก 5 ยอด 10 ยอดนี่ทุกคนเหอ ดี 5 ยอด 10 ยอดกำเต้าเลย <laughs> ไปๆ แขบหลบเลินแล้วไปหาของหวานที่หลาดกันดีหว่า ฝากติดตามคลิปต่อไปกันนะทุกคนเหอ คลิปหน้าเดี๋ยวเราอีมาทำลวกเทะผักโขม